สวัสดีครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ทุกคนน่าจะเคยตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ ในทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าหากคุณตัดสินใจในช่วงเวลาที่สำคัญและมันกดดันเนี่ย คุณมีแนวคิดยังไงนะ ช่วยมาแชร์มาบอกกับผมได้นะ ผมนี่เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ส่วนมากจะเป็นใช้การ solo rank นะครับในการไต่ rank แต่ละที ผมมีประสบการณ์จะมาแชร์นะครับ ขณะที่ผมเนี่ยเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งคนที่ชอบในเล่นในตำแหน่งเนี่ยตำแหน่ง smoke ตำแหน่ง support ทั่วๆไปเนี่ยมักจะคอยเล่นในตำแหน่งที่มัน support เพื่อนนะ ส่วนมากผมจะเป็นคนสุดท้ายในบ่อยครั้งที่เข้า site ที่หลังเพื่อนนะ และผมเลือกที่จะเล่น play safe แบบไม่ดันสุดออกไปเหมือน duelist ดันตามหลัง duelist เข้าไป ดันออก site ไปเลยอะดันเข้าทะลุ mid ดันทะลุ ซี ที ไป ผมไม่ใช่ผู้เล่นแนวนั้นนะ ผมจะเป็นผู้เล่นที่เลือกที่จะเล่น play safe นะครับ ไม่ดันทะลุเข้าไป จะเล่นใน site นอก site หรือจุดที่ผมคิดว่าผมได้เปรียบนะ เพราะผมจะได้มีข้อมูลขณะที่เพื่อนเรามันเล่นพลาดนะครับ ผมจะคอยยิงพวกที่เหลือเองนะ และจะพยายามเก็บ win ในช่วงเวลาที่กดดันที่สุดนะครับ ในช่วงเวลาที่กดดันที่สุดผมมีความคิดยังไงในการตัดสินใจนะ ผมจะคอยเก็บข้อมูลและประเมินสถานการณ์ตอนนั้นให้เร็วที่สุด ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ และเลือกทางที่เราได้เปรียบที่สุดในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับหนึ่งวิเปลี่ยนหนึ่งวิเปลี่ยนเลยนะครับ สถานการณ์ในเกม valorant บางทีผมอาจจะยิงได้หนึ่งตัวแล้วได้ ulti ยิงได้หนึ่งตัวแล้ว skill cooldown ไม่ว่าจะเป็น skill smoke skill flash skill stun skill scan ผมต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเล่นยังไงกับ skill นั้นให้ได้เปรียบมากที่สุด ถึงช้าแม้แต่หนึ่งวินะครับ ก็แพ้ได้นะเกมนี้ หากคุณเลือกทางของคุณได้แล้วนะครับ ให้คุณลงมือปฏิบัติในส่วนที่สำคัญก่อน สถานการณ์นั้นมันจะบอกคุณเองนะครับว่าไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญ และหากคุณคิดพลาดหรือเล่นพลาดในจังหวะที่สำคัญก็ให้จำไว้เป็นบทเล่นครั้งถัดไปนะครับ ว่าโอกาสหน้าครั้งถัดไปมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับประสบการณ์เรามันจะสะสมเองนะครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ หากคุณต้องการที่จะเก่งขึ้นนะ ในด้านใดด้านหนึ่งคุณก็จะฝึกมันบ่อยๆนะ ทุกครั้งที่คุณเล่นเนี่ย คุณจะรู้แล้วคุณจะเก่งขึ้นนะ ผมคิดว่าที่ทุกคนเล่น rank เนี่ยก็คือทุกคนนี่ต้องการที่จะเก่งขึ้นนะ นั่นคือผลตอบแทนที่คุณควรจะได้รับ ต่อไปจะเป็น play ของผมนะครับ ผมจะคอยบอกว่าผมคิดอะไรอยู่ในตอนนั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปดูกันเลยครับ
One C, one C.
Shadows traveling.
Spike planted.
ที่ผมกับ jett ตัดสินใจออกมาเล่นข้างนอกน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันก็คือมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ไซเฟอร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังเรานะฮะ เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ together together นะ bro
Why you go? Oh,
Cover going out.
ได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ จังหวะนี้ไซเฟอร์แพ้นะครับทำให้ผมต้องใช้ skill แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งครับ สถานการณ์ที่กดดันของผมตอนนี้ก็คือ กระสุนครับ
Last player standing. One enemy remaining. A.
Worthless dead fool.
Last player standing.
Sleep, brother. Revealing area.
One enemy remaining.
Gone. My ult is ready.
ผมคิดว่า Jett จะดันมาหาผมนะครับ แต่เขาเลือกไม่ดันนะครับ เขายืนตรงที่เดิม เพราะว่าเขาน่าจะอ่านจาก skill ulti ของผมนะครับ ว่าผมยิงมาจากที่ไกลนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ผมตัดสินใจพลาด แล้วก็มันกระทันหันเกินครับทำให้ผม แพ้ในราวนี้ไป จังหวะนี้ผมแค่พยายามลองเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียนะครับ เพราะว่าทีมผมก็ น่าจะแพ้แล้วแหละ
Spike planted.
มีแอบคิดนะครับว่าจะชนะวินนี้
Last player standing.
ผมพยายามคิดเร็วทำเร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบนะ
One enemy remaining.
Is ready. Watch them run.
เกมนี้ก็แพ้ไปนะครับ พยายามยังไงมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดี โคตรเซ็ง
Attackers win. Spike down A.
ศัตรูไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนก็คือเกมนี้คือผมคิดหนักสุดๆเลยนะครับ ก็
Last player standing.
เดาทาง อย่างเดียวครับ
One enemy remaining.
เกมนี้ไม่ค่อยมีอ่านเกม
Stealing sight.
หนึ่งต่อหนึ่งเป็นอะไรที่กดดันสุดๆครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะย้ายมา A หรือโยกไป B นะครับ ผมได้แค่เดาอย่างเดียวนะ
Thirty seconds left.
Watch them run.
Cover going out. Shadows traveling.
Ten seconds left. Spike planted.
จังหวะนี้ผมอ่านใจศัตรูไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าทางเล่นเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เขาจะเดินไป main ก็ได้ เดินไปตรง garage ก็ได้ หรือเดินเข้า smoke มา
We can take them.
ก็ได้หรือเดินอ้อมหลังผมก็ได้นะครับ ผมเดาอย่างเดียวนะฮะ จังหวะนี้ผมกำลังจะ smoke ช่วยเพื่อนนะ
Shadows traveling.
แล้ว Jett มันตายตรง mid พอดี ผมเน้นฟังเสียงนะครับ
Shadows traveling.
แล้วศัตรูมันไม่ดันมาต่อนะ ผมเลยเดินไปกลางและคอเรียกเพื่อนให้ไป A นะ Can go A Can go A เหมือนเพื่อนจะไม่มา A นะ เพื่อนคงมั่นใจว่าเราน่าจะได้สักสามตัว
Enemy B.
Gone.
Silence, Dream Seer. One enemy remaining. Last player standing.
My ultimate is ready.
Spike down B.
Cover going out.
พยายามเล่นไม่ให้มีเสียงหลุดนะ เพราะว่าเสียงมันสำคัญมาก
No more meddling.
เลยได้ยิงฟรีไปหนึ่งตัว
Face your fear! One enemy remaining.
ตัดสินใจ smoke ตรง spike นะครับ เราโดน ulti ของเฟดไปแล้วเราไม่ได้ยินเสียง map ก็ มืดนะครับ
Last player standing.
ผมเลยเลือกที่จะกู้จริงไปเลยแล้วก็ไม่ peek ครับ
Toxin screen down.
พยายามเช็คให้ละเอียดนะครับ เวลาเราเหลือเยอะนะ
Spike planted.
เกมนี้
One enemy remaining.
Get out of my way. My ultimate is ready. It's going up. Poison's off. Ended.
ตัดสินใจเดินเข้าไปกลางนะครับ แล้วได้หนึ่งตัว
Toxin screen down.
ทำเหมือนว่าเราถอยนะ แต่เรายังดักอยู่กับที่เดิมแล้วก็
No fuel.
ได้ยิงหลังฟรีสองตัวครับ
Not enough fuel. Poison orb emitting. Poison's off.
One enemy remaining.
Dead fool. This is everything I wanted. Toxins going up. Poison orb emitting. Poison's off.
Toxin screen down.
ผมพยายามฟังเสียงแล้วไม่ให้ศัตรูรู้นะว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์สามต่อห้า เสียเปรียบสุดๆนะครับ เน้นฟังเสียงนะครับ มีคนหลุดเสียงนะครับจังหวะนี้
Enemy down. Poison orb emitting.
เน้นฟังเสียงนะครับ ดีๆนะครับ
Spike carrier killed.
Spike down A.
Poison's off.
One enemy remaining.
Three down.
รอรับเพื่อนนะครับ เพราะว่าผมเห็น Jett ฝั่งโน้น ล่าสุดอยู่ที่ site A นะครับ
Poison's off.
Last player standing.
เรายิงพลาดนะครับ แต่ดีที่เวลามันใกล้หมดแล้ว การให้กำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย จังหวะนี้ผมดันมาแต่ B เลยนะครับ เพราะว่าผมอันติตรงหน้า B ไว้ศัตรูไม่ เข้ามา
Toxin screen down.
ข้อมูลศัตรูล่าสุดก็คือผมอยู่หน้า B นะครับ
You had your fun. Spike down A.
จะเห็นได้ว่าผมแทบไม่วิ่งเลยนะครับ เพราะเสียงมันสำคัญมากนะครับ ศัตรูจะได้ไม่รู้ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ
Toxin screen down.
Last player standing. One enemy remaining.
Behind, behind, behind. Go play, go play.
Mid, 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 mid.
Be fast, be fast. Play, play, play. Just play.
Thirty seconds left.
Drop in a smoke. Spike planted.
Market, market, can.
เสียงมันสำคัญยังไงนะครับ คอยดูครับ
Market, market, market. Market, come.
นั่นแหละครับ ศัตรูคิดว่าหลังไซส์มันเคลียร์ด้วยซ้ำนะครับ ทั้งๆที่โดนผมเดินอ้อมนะครับ
Don't peek, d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 on't.
No peeking.
Play, play, don't peek, don't.
That was their best.
Poison's off.
Spike planted.
ข้อมูลล่าสุดรู้แค่ว่าศัตรูอยู่ไซต์ A นะครับ และจังหวะนี้ผมมาดักหลังนะ แล้วได้ยินเสียงว่าศัตรูมาข้างหลังนะครับ
One enemy remaining.
Killed.
For you.
Here.
Last player standing.
จังหวะนี้ผมยิงพิษไปนะครับ เพื่อยื้อเวลา reyna น่าจะเดาว่าผมไม่ไป mid ก็หลัง site นะครับ และเหตุผลนี้ทำให้ยื้อเวลาได้นานพอควรครับ
Attackers win.
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึงเก้าแสนแสนแสนสองแสน Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ